สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์หนุ่มกับคลิปดวงรายวันของวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะฮะ เทพเจ้าแห่ง ความเศร้าหมองนะครับเออเนาะเลยการเกษตรกรรมนั่นเอง คนวันเสาร์เป็นคนที่ ย้ำคิดย้ำทำโทษทุกข์นะ สร้างขึ้นจากเสือ สีที่เป็นสีประจำตัวคือสีม่วงนั่นเองนะดวงของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันจะเป็นอย่างไร คนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจ กดคอมเมนต์นะครับ แล้วถ้ามีประโยชน์กดแชร์ แล้วก็ติดตามโปรไฟล์ของอาจารย์ไว้ด้วยจะขอบพระคุณอย่างมากนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ ตั้งจิตมาดีๆนะครับ อธิษฐานดีๆนะฮะ เราจะตั้งจิตมาจนถึงคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับในวันนี้ โอเคนะครับ ช่วงนี้จะทำอะไรก็ต้องรอก่อนใจเย็นๆนะครับในกิจการของคุณนะแต่การเงินนะก็มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภ หรือได้อะไรดีเข้ามาเหมือนกันเนาะ สุขภาพครับในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าดูแลร่างกายตัวเองหน่อยเนาะนะครับอ่อนเพลียจากเนื่องจากการทำงานหนัก คนโสด นะ ก็ช่วงนี้ยังไม่สมหวังนะครับในเรื่องของความรัก คนที่มีคู่ครับ ต้องบอกว่าโชคดีจริงๆนะช่วงนี้อะไรที่คุณเจออยู่ ปัญหาที่คุณเจออยู่นะครับผมเชื่อว่าคุณจะคลี่คลายมันได้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันอาทิตย์ต้องทำใจเพราะว่าเราเป็นคนที่ต้อง ดูแลนะครับและรับผิดชอบทุกคนเลยนะ คนเกิดวันอาทิตย์นะไปทำบุญศาลหลักเมือง ถวายค่าน้ำค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียง แสงไฟแสงสว่างสีที่ใช้เสริมดวงนะครับวันนี้ให้ใช้สีแดงนะครับกับสีเขียวโอเคนะครับ ท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับ ดวงของคนวันจันทร์นั้นช่วงนี้ต้องบอกว่า จะทำอะไรก็มักจะมีแต่ความที่เราต้องแข่งขันนะครับต้องบุกต้องสู้นะครับการเงินนะช่วงนี้ก็ถือว่า เขาบอกว่าได้เงินเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มีการเงินแบ่งมาบ้างก็ถือว่ายังโชคดีสุขภาพดูแลในเรื่องของกระดูกนะครับโดยเฉพาะกระดูกหลัง ปัญหาในเรื่องของหลังนะครับ คนโสดนะครับช่วงนี้ก็ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับเพราะว่า บทความรักนั้นจะมาแน่ๆแต่ใจเย็นๆนะครับค่อยเป็นค่อยไปเนาะ คนที่มีคู่แล้วนะช่วงนี้ก็ ต้องระมัดระวังนะฮะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราเป็นคน ที่ บางครั้งรักก็รักไม่รักก็ไม่รักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วความรักของเราก็ยังถือว่าโอเคอยู่นั่นเองนะครับเพียงแต่ดูเหมือนเราก็ยัง เสาะหาเรื่อยมาความรักแน่นะฮะ คนวันจันทร์ครับเขาบอกให้ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมหรือเทพที่เป็นผู้หญิงนะครับ เทพที่เป็นผู้หญิงดอกไม้สีขาวๆนะครับหรืออาหารนะครับพวกน้ำนมหรือว่าพวก ข้าวขาวๆเงี้ยไปถวายพระได้นะครับ สีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้นะครับโดดเด่นที่สุดก็คือสีเขียวกับสีม่วงครับผมนะนะฮะจะได้มีโชคมีลาภเนาะ ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับมาดูกันเลยนะฮะคนที่เกิดในวันอังคารช่วงนี้ ได้อะไรมาก็มักจะอึดอัดติดขัดในเรื่องของการงานนะช่วงนี้ก็มันมันเบื่อเนาะ การเงินยังมีเกณฑ์หมุนอยู่นะครับช่วงนี้นะงาน ก็ไม่ค่อยดีแต่เงินก็ยังมาหมุนอีกนะครับแต่ในเรื่องของสุขภาพโชคดีที่เป็นคนแข็งแรงนะครับก็ถือว่ายังมีความโชคดีอยู่บ้าง นะครับ มาดูในเรื่องของคนโสดเขาบอกว่าช่วงนี้ อ่าเขาบอกว่ามีโอกาสจะได้เจอสายเปย์หรือมีคนเข้ามาเปย์ให้เรานะครับหรือทำให้เรานั้น อ่าแฮปปี้ในเรื่องของความรักนะครับส่วนคนที่มีคู่ ต้องบอกว่านะช่วงนี้มีคนสนใจนะนะครับ อ่าและให้ระวังมือที่สามที่จะมาทางเรามามอบความรักให้กับเราทำให้เรา อ่าเขาเรียกว่าไขว้เขวในเรื่องของ ความรักนั่นเองนะก็ดูดีๆด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับ ก็ให้ทำบุญในเรื่องของการไปปล่อยปลาหมอสักแปดตัวนะครับไถ่ชีวิตโคกระบือนะ ทำบุญโรงพยาบาลนะครับเจาะเลือดนะฮะอันนี้ก็จะดี ไหว้ศาลหลักเมืองนะครับแล้วก็ใช้สีในการเสริมดวงในวันนี้ก็คือ อ่าสีแดงเป็นสีแห่งการอุปถัมภ์ครับ ท่านที่เกิดในวันพุธครับผม วันพุธในช่วงนี้ต้องบอกเลยให้ระวังในเรื่องของกิจการที่เข้ามามันจุกจิกเนาะแต่มันก็เป็นกิจการที่ดีนะครับ ในช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่า ค่าใช้จ่ายนั้นจะมีใช้จ่ายเยอะเลยนะมีแต่เงินออกนะครับ งานจุกจิกเงินยังไม่ค่อยเหลืออีกเนาะ นะสุขภาพระวังความเครียดนะครับช่วงนี้ที่เข้ามาบ่อยๆนั้น น่าจะเป็นความเครียดของเรานะ แล้วก็คนโสดนะครับคุณก็ยังไม่ได้เปิดใจให้ใครในช่วงนี้ก็เลยรู้สึกว่ายัง อยากอยู่คนเดียวแน่นะครับเป็นซะอย่างนั้นนะ คนที่มีคู่ครับในช่วงนี้ก็ต้อง บอกเลยว่า นะสามารถที่จะ เจรจาหรือพูดคุยกันได้ถ้ามีเรื่องขัดแย้งหรือมีเรื่องไม่เข้าใจกัน นะครับก็สามารถพูดคุยกันได้และทำให้เรื่องราวนั้นดีขึ้นได้นะครับ คนเกิดวันพุธนะครับให้ใส่บาตรด้วยผักผลไม้ นะครับ แล้วก็ ไปถวาย ค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับสื่อธรรมะหนังสือธรรมะนะแล้วก็ที่ใช้สี เหลืองอ่อนนะครับเสริมดวงของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะฮะแล้วก็ใช้สีม่วง นะฮะเสริมดวงในเรื่องของคนที่เกิด วันพุธกลางคืนครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสครับผมมาดูกันเลยนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับอ่าโอเคนะฮะช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะความคิดนะเพราะว่าเป็นคนที่แบกรับปัญหาแบกไว้ทุกอย่างเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะดูเครียดหน่อยเนาะสำหรับในเรื่องของการ เงินนะก็ถือว่าช่วงนี้นะการเงินก็เข้าดีเหมือนกันนะ มาดูเรื่องของความ เจ็บป่วยนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้สุขภาพก็ถือว่าโชคดีนะครับไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง อ่ะนะครับ คน โสดครับให้ระวังการมีปากเสียงระวังมีปัญหากับ คนรักหรือว่าคนที่คุณกำลังชอบนะอาจจะเป็นรักเขาฝ่ายเดียวก็ได้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ คนที่มีคู่ให้ระวังความระแวงนะครับที่เรามีให้กันเนาะบางครั้งมันรู้สึกว่ามีคู่ก็ยังไม่มีความสุขเพราะว่าเรามัวหวาดระแวงกันอยู่ในเรื่องของความรักครับผมวันพฤหัสสวดมนต์เสริมดวงนั่งสมาธิ นะครับถวาย ข้าวปลาอาหารเครื่องสังฆทานนะครับ แล้วก็ สีที่ใช้เสริมดวงเป็นสีฟ้านะครับกับสีแดงครับผม ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ต้องบอกว่าช่วงนี้กิจการแฮปปี้มากๆมีการขยายตัวถือว่ามั่นคงนะครับ การเงินนะคุณกำลังมีโชคนะครับในวันนี้นะคนวันศุกร์นะครับ มักจะคิดอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับการงานมีคนหยิบยื่นทุกอย่างมาให้ในเรื่องของเงินด้วยนะครับส่วนสุขภาพระวังเรื่องอาการปวดกระดูกปวดตามข้อ นะครับ อ่าคนโสดเชื่อว่าจะได้เจอสายเปย์หรือได้เจอคนที่ อุปถัมภ์เราเข้ามานะคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ความรักมักจะชัดเจนแล้วก็ทำให้มีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะครับคนวันศุกร์นะครับเขาบอกให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ ข้าวปลาอาหารนะครับโดยเฉพาะขนมขนมเนี่ยเอาไปถวายพระด้วยก็ยิ่งดีนะขนมหอมๆเนี่ยนะฮะ แล้วก็สีที่ใช้เสริมดวงก็คือสีชมพูครับ คนที่เกิดในวันเสาร์ครับดวงของคุณช่วงนี้นะครับในวันนี้เลยนะฮะ ก็คือนะช่วงนี้กิจการก็มีเกณฑ์ปรับตัวนะครับดีขึ้น นะแล้วก็การเงินนั้น ส่วนใหญ่จะยุ่งเหยิงและค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับในเรื่องของ สุขภาพให้ระวังเรื่องของสุขภาพภายในกายเราการเวียนหัวนะครับความดัน มีปัญหานะแล้วก็ที่สำคัญ คนโสดครับช่วงนี้เขาบอกว่าอย่าใจร้อนทำอะไรไปก็แล้วแต่นะ บางครั้งบางทีคุณใจร้อนมากเกินไปแล้วที่สำคัญคนที่ มีคู่นะครับช่วงนี้ก็ นะคุณเป็นคนที่สู้ไม่ถอยอยู่แล้วนะครับ มีความมุ่งมั่นนะครับให้ ในการแก้ไขปัญหาความรักของคุณได้อย่างดีเลยทีเดียวนั้นคนวันเสาร์นะครับอย่าลืมไปทำบุญ นะเสริมดวงด้วยการ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดวัดนะครับหรืออุปกรณ์ช่างถวายวัดอย่างเงี้ยก็จะดีมากๆเลยนะครับ สังฆทานก็ต้องเป็นสังฆทานยานะครับและสีที่ใช้เสริมดวง ใช้สีดำจะเป็นมงคลครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ